โอเคนะครับ วันนี้ลูกค้าเอารถเข้ามาทำสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงแก้วนะครับ เป็น All New ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวชมสภาพก่อนทำได้เลย แล้วกลับไหนครับเดี๋ยวกลับนู่นเหรอ ครับ โอเคนะครับคันนี้เป็นงานเคลมประกันนะครับเป็นงานเคลมประกันนะครับ เป็นงานเคลมประกันนะครับรถป้ายแดงเลยเพิ่งออกมาได้เดือนกว่าๆได้ครับมา ให้เราจัดสีแดงแก้วให้นะครับ สภาพร่องรอยก็ตามธรรมดาครับรอยขีดข่วน รอยขีดข่วนทั่วไปแล้วทั่วไปเนี่ยรอย นะครับ คันนี้ ลูกค้า เคลมประกันเพิ่มส่วนต่างนะครับเพิ่มส่วนต่างให้ด้านเรานะครับ ลูกค้าต้องเปิดใบเคลมมาเองนะครับทางเราไม่ ทางเราไม่สามารถจัดการเรื่องใบเคลมให้นะครับเพราะเราศูนย์นอกเครือนะครับทางลูกค้าแค่เปิดใบเคลมมาที่เหลือเราจัดการให้หมดครับ ร่องรอยทั่วไป ลูกค้ามาจากกระบี่นะครับ ลูกค้ามาจากกระบี่ นะครับ ส่วนคันนี้ ก็เพิ่งเข้านะครับ คันนี้เราเพิ่งเข้า คันนี้ที่เราคุยโปรเจกต์กันไว้ก็คือเป็นโป่งเย็บนะครับ โป่งเย็บเจ้าของส่งแบบให้เราดูเป็นงานต้องขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับส่งก็อาจจะ เขาส่งตัวอย่าง Toyota 86 มาให้เรา แต่เราต้องจัดการ ให้ลงกับตัวนี้ให้ได้นะครับ เป็นโป่งเย็บนะครับถุงลมแล้วก็บิ้วใหม่ให้หมดบิ้วใหม่นะครับ เจ้าของเคยทำโป่งเย็บมาจากที่ไหนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วเขาไม่โอเคเขาเลยขอทิ้งหมดนะครับ ร่องรอยก็เลย เยอะสักนิดนะครับ แต่เดี๋ยวส่วนคันนี้ เราเองก็จะบิ้วนะครับให้ใหม่ นะครับ บิ้วให้ใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน คันนี้ ชมสภาพก่อนทำได้เลยนะครับ ทั้งสองคันนะครับ สภาพก่อนทำได้เลย ข้างหน้าก็รอยชนคันนี้ก็เคลมประกันเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เคลมนะครับ ร่องรอยก็ธรรมดานะครับ แต่เดี๋ยวจะมารอดูว่า คันนี้ นะครับ เราจะมาบิ้วรถคันนี้ให้ใหม่และสวยได้แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะหลุดเลยกัน นี่นะครับ ร่องรอยนะครับ คันนี้ก็เป็นงานเคลมประกันเหมือนกัน นะครับ รถ ทรงนี้ ทำโป่งทำซุ้มนะครับจุดสำคัญก็คือล้อนะครับสิ่งที่ผมขอคือล้อกับถุงลมที่ต้องมีมาให้ผมเพราะว่าถ้าอยากให้หล่อลงตัวจริงๆมันรถต้องเตี้ยครับ สโลแกนร้านเราคืออยากให้สวยจริงคือรถต้องกองพื้นครับต้องกองเตี้ยเท่านั้นนะครับ ล้อเดี๋ยวเราเจ้าของตกลงอีกทีนะว่าจะใส่ชุดไหนลายไหนนะครับ แต่ผมการันตีว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ หล่อไม่แพ้คันไหนๆเลยครับ โอเคนะยังไงติดตามร้าน Car Beauty Style นะครับแล้วก็ร้านสุราษฎร์สีรถยนต์ได้นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ YouTube และ Facebook นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ